อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ตื่นนอนมาดูคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้พบคุณในเช่นเคยนะครับใน map Roblox ทางด้านของ Avatar Fighting Simulator ผมเป็น map ที่ไปเจอมาอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> วิธีการอัดที่ผมบอกว่าเจอ map แล้วน่าใจอัดเลยอีกแล้วนะคุณผู้ชม เป็น map น่าจะเป็นแนวอะไรนะ แนว Pet Sim ผสมกับแนว Fighting ครับเอ้ยไม่ดิมันเป็นแนว Fighting แบบว่าเอาตัวละครที่เราสุ่มได้นะครับคุณผู้ชมไปต่อสู้กับมอนนะครับแนว Anime Fighter นะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เป็น Avatar Fighting Simulator นะครับคุณผู้ชมซึ่งผมเข้ามานะครับยังไม่ได้ลองเล่นเลยเนาะ ซึ่งทางด้านหน้าเมนูนะครับ ก็จะมีทางด้านของ hoverboard นะครับคุณผู้ชมอันนี้เรามาแนะนำหน้าเมนูก่อนนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าในหาเกมมาหน้าเมนูนะครับมี hoverboard ซึ่งต้อง join group นะครับถึงจะใช้ได้นี่ ผม join group แหละ <laughs> เอาของฟรีคุณผู้ชม แล้วก็มีเป็น teleport คุณผู้ชมน่าใช่แต่ต้อง rebirth นะครับอ๋อแล้วก็มี spin ด้วยนะครับ อือฮึ มีอะไรอีกอะมีกล่องรางวัลนะครับ มี โอเค achievement อะไรวันนี้กระเป๋าคุณผู้ชมประมาณนี้ครับเรามาเริ่มไอเนื้อ quest กันก่อนคุณผู้ชมquest แรกนะครับ tutorial บอกว่าให้เราฆ่าศัตรูหนึ่งตัวนะครับสมมตินี้ ก็คือไอหมอนี่ mob step นะครับจะทำการโจมตีศัตรูอย่างเงี้ยเหรอทำไงต่อ achievement kill your first enemy ฆ่าศัตรูคนแรกรับ100อันนี้จะเป็นอะไรลูกน้องเราคุณผู้ชม เป็นตัวต่อสู้ของเรานะครับ ชื่ออะไรอะ mob star damage อยู่นี่นี่คุณผู้ชมมันอยู่ในกระช่องกระเป๋านะครับ เป็นช่องเหมือนแฟ้มงานเนาะ จะเป็นตัวนี้คุณผู้ชมเป็น rank อะไร rank common นะครับผู้ชมตี1วินะครับ damage 2นะครับแล้วทำอะไรต่อ Open your first egg เปิดไข่ฟองแรก ผมไม่แน่ใจเกมนี้มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวผมเปิดเสียงแอนิเมชันเสียงนี้ดีกว่า Common new pet unlock <laughs> แมวเอ้ยน่ารักน่ารัก ผมไม่แน่ใจว่ามันมี setting อะไรปิดเพลงด้วยผม ชิปโอเค มีเสียงเอฟเฟกต์ก็พอคุณผู้ชม รับรางวัลโอ้200เพชร แล้วทำไงต่อ Summon your first avatar อ๋อ ก็คือสุ่ม อวตารอวตารของเราครับ ก็คือตัวละคร ไอของเราครับ นี่ก็จะมี นี่ไงตัวอวตารที่เรามีครับ ตั้งแต่ตัวแรก common มี uncommon มี rare epic legendary mythic secret แล้วก็โอ้อะไรเนี่ย exotic exotic มันแปลว่าอะไรนะ ไอพิษไม่ใช่เหรอ ยังไงเป็นอย่างนี้ เอาแสดงว่าความหายากโคตรคุณผู้ชมลองสุ่มดู100ฮึบเป็น common uncommon ได้อยู่ uncommon ได้ตัว33%ฮึบฮึบโอ้ได้ common คุณผู้ชมได้ตัวเดิมเลยทำไงต่อ มันให้ผมรับรางวัลคุณผู้ชม ให้เงิน200แล้วก็ boost damage โอเค upgrade your first avatar ก็คือพัฒนาอัปเกรดร่างอวตารอวตารจะเรียกว่าอวตารอวตารก็ได้ <laughs> ผมเรียกได้หมดคุณผู้ชม ฮะผมจะเรียกอวตารแล้วกันอวตารอัปเกรดไหนสิ เลือกตัวละครอัปเกรดอ๋อ ใช้เพชรในการอัปเกรดอวตารแต่คือเพชรผม <laughs> เพชรผมคืออะไรนะ ผมเอาเพชรไปสุ่มมาแล้วคุณผู้ชม ชอบจริงๆไดอารี่รับมา100 โอเค ก็คือแบบคืออ๋อคือมันให้เอาผมเอาเพชรไปสุ่มตัวแล้วก็มาอัปเกรดผู้ชมแต่แบบว่าอะไรนะผมเอาไปทางด้านของ สุ่มแล้วผู้ชมได้ uncommon มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ common ผู้ชม เลยไม่ได้อัปเกรดเลย ได้เงิน 35% ได้1,100โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวว่ามาตีกันคุณผู้ชม เรียกนี่มาก่อนเลยชื่ออะไรอ่ะ Cardboard Warrior ตี5ตี 1.5 วี damage 5 DPS ประมาณ3ผู้ชม เออฟันไป แล้วมันจะ drop เพชรให้ดิวไหมเนี่ย เรียบร้อยมีของรางวัลไหม คือดิวไม่มีเพชรเพื่อน ไม่ใช่เลยนะดิวไม่มีเพชร ได้แค่เงินโอ้โหได้แค่เงินอีก สัตว์เลี้ยงผมยังไม่ได้ใส่เนี่ย สัตว์เลี้ยงแมวเพิ่ม damage 2เท่า 2.2 เท่าคูณเพชร 1.1 เท่าแล้วก็คูณเงิน 2.1 เท่าผู้ชมโอ้เยอะนะเนี่ย ไหนสิดู damage 11นี่ผมอยากให้ผู้ชมตีง่ายขึ้นเลย เพชร drop แล้วหน่อยนึง เดี๋ยวเอาเรามีตังค์อะไร1,500 1,500กันเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงหน่อยนี่ไงพอเราใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มคือเพชรมันก็ drop เยอะขึ้นคุณผู้ชมนี่ไง ไปสุ่มมาเลย เอานี้แล้วกันกด E เอา3ครั้งเลย อุ้ยเดี๋ยว uncommon มาแล้วตัวหนึ่งโอเคได้อยู่ Open Max Uncommon อีกตัวหนึ่งuncommon 3ตัวเป็นไปได้ไหมผมไม่รู้นะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่ากาชาดูเกิดแล้วเได้จริงไง มาเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยง uncommon ดีกว่าผู้ชม หนึ่งเอามาใส่ใน5ตัวเหรอโอ้ใส่ใน5ตัว จริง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  ถ้าใส่ common ใน5ตัวก็ใส่เข้าไปเลยผู้ชม โอเค ว่าแต่มันบวกเท่าไหร่เนี่ยมันบวกเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เลย ฮึบ โอเคเกลือผู้ชมไอ้ว่า <coughs> ไอ้ว่าใส่นี่ก่อนผู้ชมนะดู uncommon ก่อนเพิ่ม damage 2.3 เท่านะครับคูณเพชร 1.1 แล้วก็คูณเงิน 2.2 นะครับก็คือเยอะกว่า common นิดเดียวผู้ชม นิดเดียวจริงแบงตีไปได้เพชรไหนได้เพชร2อุ้ยแต่ damage แรงมากผู้ชมตีเร็วมาก up level กัน ตีเพชร drop กันนี่แน่ damage เท่าไหร่นะ damage เองชื่ออะไรอ่ะ5 damage ทีละ40กว่าผู้ชม40กว่ายังไม่ถึง50อ๋อ37 37นี่ไงมันเด้งอยู่ผู้ชมขึ้น damage ทีละ37นะครับตอนนี้เรากำลังสู้กับโจร ได้อยู่ คือกำลังหาเพชรอยู่เพื่อนใจเย็น quest นะใจเย็น ฮึบโอเคได้แค่2คือเพชรไม่ได้แค่2นะเพื่อน เข้าใจบ่ จูกำลังหาอยู่นี่แน่ตีพวกนี้ก็ได้ให้มัน drop เพชร อีกหนึ่งเม็ดอีกหนึ่งเม็ดเพชรอีกหนึ่งเม็ดคุณผู้ชม ขี่ของบอททำไมผมไม่ขี่บอทนี่ไงได้ละ โอเค
อัดเกมอัดคลิปเลยนะ
อัดคลิปครับ โอเคผู้ชมเรา เมื่อกี้นี่แหละครับอ่ะมาอัปเกรดแล้ว อัปเกรดจาก damage 6 5เป็น6นะครับ แล้วก็เวลา 1.5 เป็น 1.4 นะครับอัพไป โอเค ได้เพชรมาแล้วทำไงต่อ achievement ฮะ อัปเกรด your avatar fun โอเคได้1จบแล้ว tutorial เท่านี้เหรอ คือ tutorial มีเท่านี้เลยแต่แจกเพชรอีกแล้วหนึ่งโอเค ขอบคุณอย่างไรกันโอ้ยโอ้มาจากไหนเนี่ย มาให้ผมแล้วกัน สุ่ม3รอบไป ฮะ common เฮ้ย ได้แล้วคุณผู้ชม epic ว้าว ผมได้ epic คุณผู้ชม โอ้ damage 50เลยนะคุณผู้ชม ตีหนึ่ง ตี 1.4 วินะครับ แต่ผมเอาไปตัวนี้ขึ้นดาวหนึ่งแล้ว โอ้ DPS 36เลย นี่เนี่ยโหแรง damage 370นี่แน่ นี่แน่ ก็คือเกมมันก็จะวนฟาร์มอย่างนี้แหละคุณผู้ชม แต่ผมคิดว่า อ๋อมี boost ด้วยเหรออันนี้ boost ถาวรเหรออ๋องี้เอง มีงี้ด้วย boost ถาวร แล้วคือแบบผมก็ต้องเอาตัวละครมาอัปเกรดผมเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมโอเค แต่ผมอยู่แค่เกาะแรกผมก็ได้แค่อันแรกอะ Open Max 3 ฟอง สวัสดีสวัสดี น้องไฮคิดว่าใครน้องไฮเปอร์ผู้ชม มันร่วมคลิปเลยอะไรเนี่ยกระต่ายแรมปันนี่ แล้ว นี่มาถ่ายเอาคลิปเลย แร2ตัวดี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  อันนี้ครับอ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องไฮเปอร์ นี่ผู้ชมนี่ออกคลิปได้เลยน้องไฮเปอร์ พี่พอดีพี่ปัดโอ้ epic เอ้ยเอาว่ะ ได้หมดแล้ว ไหนเลยดิเก่งแค่ไหนกันเดียว จู่ๆก็ดวงดีเฉยผมก็งงเหมือนกันมาลองใส่ดูสิ สัตว์เลี้ยงเนาะคุณผู้ชมกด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  epic คุณผู้ชมโหก็เพิ่มมานิดนึงนิดนึง อย่างน้อยก็เพิ่มเลยคุณผู้ชมเพิ่มมานิดนึง วี่ไหนลองดูสิ ไม่ต้องมาลองกับตัวนี้ดิ one shot ไหม405ก็เยอะขึ้นมาหน่อยนึงแหละคุณผู้ชม อะไรอะ item เอาไปอัปเกรดอวตารของคุณ โอเค อัปเกรดอวตารอันนี้อาชีพอะไรเนี่ย Unlock all pet in area เพิ่มกระเป๋า25อ๋อโอเค ก็เพิ่มกระเป๋านอกจาก50เป็น20เป็น75โอเคเข้าใจแล้วครับคุณผู้ชม ฮึบตายไปได้อะไร โอ้ได้นิดเดียวเอง ให้ตายเลยคุณผู้ชม เองจะได้น้อยไปไหน นี่โอ้โห150โอ้จะบ้า เยอะจัด หรือแบบมันใส่ทีละตัวเหรอผมสงสัยมากเลย ใช่มันจะได้ทีละตัวได้คุณผู้ชม ก็คือเราต้อง หวังพึ่งจากสัตว์เลี้ยงนะครับคุณผู้ชมอวตารคือดีสุดก็ได้ตัวเดียวคุณผู้ชม สุดท้ายดีมีตัวดีแค่ไหนสุดท้ายก็ได้ตัวเดียวคุณผู้ชมส่วนใหญ่มันพึ่งกับทางด้านของไออะไรนะ พึ่งกับ ทางด้านของ สัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมว่าสัตว์เลี้ยงที่เรามีมันจะพาตัวละครเราเก่งแค่ไหนคุณผู้ชม มันพึ่งกับตัวละครเลย
ไม่ออกมาถึงไหนแล้ว
ได้อย่างคุณผู้ชม
อ้าวแล้วก็ถึงโกดังแล้วเหรอเอาไปไปที่
โอ้ได้แล้วคุณผู้ชม 15,000โอเคปลดล็อก area 2นะครับ
จะถาม
นี่ใช้ตังค์15,000ดูสิ เป็น
ว่าจะถามว่าหมวกน่ะ
ห้องเค สารเคมีเหรอ
หมวกไอ้ที่เดินป่ากับหมวกไอ้ที่เขาขาย
โอ้ bandit สตู
ใบนั่นน่ะมันมีของมาไหม
โอ้ 10,000เลยเหรอ มีอ๋อมีแต่ละโซนมีโอกาส drop ของแตกต่างกันไปได้คุณผู้ชมมี drop เงินมี drop damage ด้วยนะครับ มี drop เพิ่มไอ พวกน้ำยาเพิ่มแร่ไอเพิ่มอัตราต่างๆคุณผู้ชม
แล้วก็ส่วนก็ไม่ได้ดูมันยังยุ่งอยู่ก็เลย
เจ๋ง อันนี้อะไรปลดล็อกสะสองโอ้ให้น้ำยาอีกโอเค ให้เพชรด้วย500แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวลองไปสุ่มดูคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรไว้คราวหน้าก็ได้ ได้จ้ะโอเค
ฮึบได้อะไร
ถึงโกดังแล้ว
2,900โอเค
เดี๋ยว
ยิบโอ้โหเร็วเกินคุณผู้ชม ผมบอกเร็วเกินใช้ตังค์เท่าไหร่ โอ้1,000มาลองสุ่มดู ไข่จะได้พาผมเก่งแค่ไหน
จะนอนสักหน่อยไม่ได้นอน
Uncommon อ่าล่ะไหนดูสิ 2.9 มันดีกว่าเดิมเลยคุณผู้ชม คือผมว่ามันดีกว่าเดิมเลยมั้ง มัน 2.8 ไอเนี่ยโหแบบต่างกันลิบลับ แต่เพชรไอ้นี่เยอะกว่า ไม่สิ มันจะมีตัว นี่ นี่ เอาเพชรหน่อยแล้วก็ ตัวนี้คุณผู้ชม โกงกว่า
ไปวันนี้นะคะก็เห็นมาตั้งโดนแล้ว
โอเค
ไม่ได้ไปก็
มา ฟาร์มต่อก่อนคุณผู้ชมมีอะไรวันไหนครับอ๋อจากเฮ้ยเปิด อันนี้ไม่แน่ ครับ นี้ อาจจะ ไม่ได้ วันนี้ ชิบเอาลบไม่ได้เอา วันนี้ ไม่นะ แบบแนะนำเหรอเฮ้ย น้องไฮเปอร์มีแบบแนะนำแล้ว นี่ต่อยไปสุ่มอีกสักหน่อยก่อน ปิดคลิปผู้ชมมารีวิวสั้นๆมั้งไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้กี่นาทีละไอ้ที่อัดตอนเนี้ย คลิป อ่าฮะ แร เกลือ โอเค ปิดท้าย ฮึบ common โอเคก็เกลือดีคุณผู้ชม โอเค มันเอามาทำอัพกันต่อได้ไหมน่าจะได้อยู่คุณผู้ชม อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีมานานี้นะครับสำหรับการรีวิว map หน้าของ Avatar Fighting Simulator นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับคือกดไลค์กดแชร์ตามกระดิ่งนะครับไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะผมใครอยากผมทำแบบอื่นหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือบอกกันได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อกี้ น้องไฮเปอร์ก็มาบอกนะคุณผู้ชมก็หวังว่าถ้าสมมติว่าแบบ ใครชอบคลิปนี้ก็บอกกันได้คุณผู้ชมอยากให้ปรับปรุงไหนก็สามารถกันได้ครับหวังว่าจะบอกกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์แบบนี้ไว้ใต้ description นะครับอยากเล่นก็เข้ามาได้คุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับซื้อกันได้ครับเดี๋ยวไปดูผมบ๊ายบายครับ